ช่องป้าบัวบ้านสวนสวนปลูกสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้นำเสนอกุหลาบหินค่ะ เป็นไม้อวบน้ำสวยงามค่ะเนี่ยค่ะ ใบของเขาสวยสวยค่ะ ชอบ เห็นครั้งแรกก็เตะตาถูกใจค่ะเนี่ยค่ะ นี่ต้นเล็กๆของเขาเนี่ยค่ะ เมื่อหน้าฝนเนาะฝนตกหนัก ฝนตกหนักดินแน่นค่ะป้าบัวก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นพรวนๆให้เขาเนาะแล้วก็ ให้ ฮอร์โมนค่ะ ให้ฮอร์โมนไข่ แล้วก็ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเนี่ยค่ะ นี่คือกุหลาบหินค่ะ กุหลาบหินสวยๆค่ะ กุหลาบหินแสนสวย ดูป้ากำลังพรวนดิน พรวนดิน ให้ฮอร์โมน ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเนี่ยค่ะ สวยค่ะ สวยงามค่ะ เวลาเรารดน้ำนี่ หยดน้ำนี่ อยู่เนี่ยค่ะ สวยสวยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สวยงามค่ะนี่ค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ ขยายพันธุ์ก็ ทางต้นของเขาหรือเนี่ยค่ะ ใบของเขาเนี่ยค่ะ เด็ดวางไว้ดิน นิ่มๆค่ะ รดน้ำให้ชุ่มแล้ว ต้นเล็กของเขาก็จะออกเนี่ยค่ะ ตามใบนี่แหละ เนี่ยค่ะ กุหลาบหินค่ะ กุหลาบหินสวยๆ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ สวยงามค่ะ กุหลาบหินก็มีหลายสายพันธุ์เนาะแต่สายพันธุ์นี้ก็สวยได้พอประมาณค่ะ สวยพอได้อยู่ค่ะนะคะ ก็ป้าก็พามาชมกุหลาบหินนะคะ คลิปสั้นๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ